วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ Toyota Yaris Ativ Hybrid Honda City e:HEV ซึ่งก็เป็น Hybrid เหมือนกัน แล้วก็ MG3 Hybrid และคันสุดท้ายคือจะเป็น Byd Seal 5 คันนี้จะเป็น Plug-in Hybrid เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของการใช้งานเผื่อคุณผู้ชมท่านใดกำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใน segment นี้อยู่ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เปรียบเทียบ Honda City กับตัว Toyota Yaris Ativ ไว้แล้วเผื่อคุณผู้ชมท่านใดแบบกำลังลังเลอยู่แค่ 2 คันนี้ ก็สามารถไปดูคลิปอันนั้นได้เลยนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเห็นคุณผู้ชมหลายท่านก็คอมเมนต์มาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยอยากจะให้เปรียบเทียบกับตัว MG3 หรือว่า Byd Seal 5 ด้วยในกลุ่มนี้ เพราะว่าเราอาจจะมีหลายคันที่เป็นตัวเลือกอยู่นั่นเอง จุดแรกที่เราจะพูดถึงก็คือราคาแต่ขอย้ำก่อนว่าราคาที่เราพูดถึงณตอนนี้เลยคือจะเป็นช่วงต้นหรือกลางเดือนพฤศจิกายนในปี 2025 เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าราคาในบางคัน ราคาในบางรุ่น มันอาจจะไม่นิ่ง มันจะมีโปรโมชั่น มันอาจจะมีส่วนลดต่างๆ หรือในขณะเดียวกันเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ในปี 2026 หรือว่าในอนาคตอันไกล ไม่แน่ราคามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้อยู่เสมอเลยครับ ก็เริ่มต้นกับตัว Toyota Yaris Ativ ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นตัว Hybrid เป็นหลักเลยนะ คันนี้เพิ่งเปิดตัวแบบสดๆ ร้อนๆ ประมาณ 2 เดือนได้แล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 719,000 บาท จนถึง 769,000 บาท อันนี้คือจะมี 2 รุ่นย่อย แต่อันนี้คือเป็นราคาโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน ถ้าในปี 2026 Toyota ก็จะเพิ่มคันละ 10,000 บาท ต่อมาก็จะเป็น Honda City อันนี้จะโฟกัสที่ตัว Hybrid เป็นหลักก็จะมี 2 รุ่นครับ ก็จะอยู่ที่ 679,000 บาท จนถึง 749,000 บาท อันนี้คือจะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็คือลดมาจากราคาเดิมอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทบวกลบ ซึ่งอันนี้ขอย้ำว่าเป็นโปรโมชั่น แต่ก็ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นของ Honda City มันจะลากยาวไปมากน้อยแค่ไหน ต่อไปจะเป็นตัว MG3 ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 499,900 บาท จนถึงตัวท็อปสุดอยู่ที่ 619,900 บาท อันนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลดมาเช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็คือ Byd Seal 5 อันเนี้ยน่าสนใจเลย เพราะว่าจะมีราคาเดียวณตอนนี้อยู่ที่ 699,900 บาท อันนี้คือจะเป็นราคาตัวท็อป แต่ว่าตัว Byd Seal 5 ตัวเริ่มต้นเขามีเหมือนกันแต่แค่ยังไม่ได้ประกาศราคานั่นเอง เชื่อว่าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน หรือว่าในงาน Motor Expo 2025 เราจะทราบราคาตัวเริ่มต้นของ Byd Seal 5 อย่างแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันสมมติถ้าคุณผู้ชมท่านใดกำลังลังเลอยู่ว่าแบบเอ้ยราคามันจะนิ่งอยู่หรือเปล่า คือเอาง่ายๆครับ ถ้าสำหรับในปี 2025 นะ เราไปดูช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน หรือว่าในงาน Motor Expo 2025 พอเข้าไปในงานแล้วอะราคามันจะจบตรงนั้นอย่างแน่นอนสำหรับปีนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านใดชมคลิปอยู่ในปี 2026 หรือว่าช่วงไหนก็ตามนะครับ ในแต่ละปีอ่ะมันจะมีอยู่เป็น phase phase หรือว่าเป็นช่วงๆนะ ถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็คือในช่วงงานมอเตอร์โชว์หรือว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปนั่นเอง อันนี้คือจะเป็นช่วงที่เขาแข่งขันในเรื่องของราคาอยู่พอสมควร แต่อันนี้คือราคาหน้างานนะ ถ้าท่านใดแบบสนใจรถคันใดคันหนึ่งจริงๆเลยอะลองไปสอบถามทางเซลล์เพิ่มเติมหรือว่าติดต่อที่โชว์รูมก็ได้นะ ในเรื่องของโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆ ดอกเบี้ยส่วนลดของแถมมันจะมีจิปาถะเยอะมากมายเลยครับ ก็ลองสอบถามดูนะครับในแต่ละคัน แต่แน่นอนเหตุผลที่ผมเปิดด้วยราคาก่อนก็เพราะว่าเราจะต้องเปรียบเทียบด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยคันนี้ดีที่สุด แต่ว่าราคามันอาจจะแพงที่สุดก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานของเรา หรือว่าในขณะเดียวกันน่ะเราเล็งแบบรถที่ถูกที่สุดเลย แต่ว่าบางทีการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับเราด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเราพูดถึงทรงหรือว่าขนาดตัวรถแล้วว่ามันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทุกคันเลยอ่ะมันจะเป็นแบบซีดาน 4 ประตูเว้นแต่ตัว MG3 มันจะเป็นแบบแฮชแบ็ก5 ประตูนั่นเอง MG3 จะไม่ได้มีเป็นแบบซีดาน และเช่นเดียวกันถ้าเป็น Toyota Yaris Ativ มันไม่ได้มีเป็นแบบแฮชแบ็กมันมีเป็นแฮชแบ็กก็จริง แต่ว่ามันแค่ Toyota Yaris ไม่ใช่ Ativ ในตัวใหม่ที่เราคุ้นเคยกัน Honda City มีเป็นแบบแฮชแบ็กเหมือนกัน และ BYD Seal 5 จะไม่ได้มีเป็นแบบแฮชแบ็กแต่ถ้าเราดูขนาดตัวรถอะสำหรับผมนะไซส์ของ Honda City Toyota Yaris Ativ จะใกล้เคียงกัน MG3 อ่ะคือมันจะรู้สึกว่าเล็กกว่านิดนึง แน่นอนเนื่องจากเป็นแฮชแบ็กและ Byd Seal 5 จะรู้สึกว่าใหญ่และยาวที่สุด แต่ถ้าเราไปดูพื้นที่ภายใน Byd Seal 5 กับ Honda City อ่ะสำหรับผมจะรู้สึกว่าโดยเฉพาะแถวที่2อ่ะจะมีพื้นที่ที่กว้างที่สุดถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้ว เอาจริงสมมุติถ้าเราต้องการแบบใครกว้างที่สุดอ่ะในแง่ของพื้นที่แถว2อ่ะระหว่าง2คันนี้เอาจริงอ่ะผมว่ามันไม่ต่างกันเยอะมาก แต่ถ้าจะต้องเลือกอ่ะ Seal 5 ผมว่าจะกว้างกว่านิดนึง ส่วน Yaris Ativ แล้วก็ MG3 อ่ะจะใกล้เคียงกันสำหรับผมอ่ะพอๆกันเลยจะไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเป็น option การใช้งานแถวที่2อ่ะก็จะเหมือนกันพอสมควรเว้นแต่ตัว MG3 คือตรงที่วางแขนนะครับหรือว่าที่พิงแขนตรงกลางอ่ะ MG3 จะไม่มีให้แต่ที่เหลือจะมีให้หมดเลย แต่ถ้าเป็นการนั่งของเบาะแถวที่2อ่ะในแง่ของความสะดวกสบายความชันเป็นต้นอ่ะภาพโดยรวมอ่ะคือผมว่า Byd Seal 5 คือถึงแม้พื้นที่มันจะกว้างที่สุดอะแต่เอาจริงๆแล้วอะเวลาเรานั่งอะบางทีถ้าเรานั่งตรงๆอะสำหรับผมนะมันอาจจะไม่ได้รู้สึกสบายถึงขนาดนั้น เราอาจจะต้องเอนลงมานิดนึงหรือว่าสไลด์ตัวลงมานิดนึง และถ้าเราไปดูตัว Yaris Ativ Hybrid อะถ้าเราดูจากภาพอะมันจะรู้สึกติดศีรษะนิดนึง แต่ว่าเอาจริงๆอะเวลาผมลองนั่งแล้วก็ใช้งานจริงอะคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันติดถึงขนาดนั้นนะ ภาพโดยรวมก็ถือว่านั่งสบายอยู่เหมือนกัน และถ้าเป็น Honda City e:HEV เนี่ยถ้าเทียบกันหมดเลยนะผมว่าจะนั่งสบายสุดนะ คือพื้นที่มันรู้สึกว่ามันโปร่ง มันกว้าง แล้วก็เบาะไม่ได้ชันเกินไป คือองศาโดยรวมอ่ะผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าเป็น MG3 อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ว่ามันแค่อาจจะไม่ได้ถึงจุดนั้นละกัน ถ้าแบบเอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะต้องเรียงลำดับอ่ะผมจะเลือก Honda City เป็นคันแรก ต่อมาก็คือจะเป็น Byd Seal 5 เพราะว่าพื้นที่ legroom จิปาถะพวกนี้มันจะกว้างกว่า ต่อมาก็จะเป็น Yaris Ativ Hybrid ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ Yaris กับตัว Seal 5 แล้วอ่ะมันจะไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น พูดถึงองค์ประกอบภาพโดยรวมนะ และสุดท้ายก็คือจะเป็น MG3 นั่นเอง ซึ่งขอย้ำว่ามันจะไม่ได้แตกต่างหรือว่าห่างกันถึงขนาดนั้น แต่นี่แค่แรงลำดับเผื่อคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนแถวด้านหน้าภาพรวมอ่ะจะใกล้เคียงกันมันจะรู้สึกว่าโปร่งและโล่ง แต่มีข้อสังเกตอยู่คันหนึ่งก็คือตัว Seal 5 มันไม่ได้แปลว่ามันแคบนะ แต่ว่าแท่นตรงกลางของ Seal 5 มันจะรู้สึกว่ามันใหญ่นิดนึงสำหรับคนที่ตัวใหญ่หรือว่าสูงหน่อยจะรู้สึกว่าแท่นตรงกลางอ่ะมันอาจจะติดขาดนิดนึงนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ผมอ้างอิงเปรียบเทียบในแต่ละคันในแต่ละรุ่นอ่ะผมก็อ้างอิงจากตัวเองเนาะผมสูง 170 เซนติเมตรนะครับเผื่อท่านใดที่สูงกว่านี้หรือว่าตัวใหญ่มากกว่านี้ก็อาจจะลองเปรียบเทียบด้วยตัวเองก่อนก็ดีครับก่อนที่จะตัดสินใจ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับผมเลยคือช่องเก็บของต่างๆ บางทีเวลาตัดสินใจที่จะซื้อรถอะเราอาจจะมองข้ามจุดนี้ไป แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงอะจุดเนี้ยสำหรับผมถือว่าสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่วางของต่างๆ หรือว่าช่องเก็บของต่างๆ อย่างเช่นแบบโทรศัพท์ กระเป๋าตังค์สายชาร์จ ขวดน้ำกระดาษทิชชู่เป็นต้น คือมันมีจิปาถะเยอะมากมายอะเนาะผมรู้สึกว่า Honda City อะจะตอบโจทย์มากที่สุด คือมันจะมีช่องจุกจิก แต่ว่าช่องจุกจิกเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงอันเนี้ยคือผมชอบมาก ผมสามารถวางกระเป๋าตังค์โทรศัพท์และรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางอะไม่ได้รู้สึกว่ามันโดด หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืนเกินไป ต่อไปคือ MG3 ผมรู้สึกว่าแท่นตรงกลางของเขาอ่ะมันใหญ่และในขณะเดียวกันอ่ะมันไม่ได้แค่ใหญ่อย่างเดียว มันสามารถวางของได้จุกจิกพอสมควรเลย อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยในตัว MG3 ถึงแม้ทรงจะเป็นแฮชแบ็กหรือว่าเปรียบเทียบกับคันอื่นๆแล้วอะทรงของ MG3 อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่พื้นที่หรือช่องเก็บของวางของต่างๆอะมันถือว่าโอเค ต่อมาก็จะเป็นตัว Seal 5 แล้วก็ Yaris Ativ ซึ่ง2คันนี้ผมว่ามันจะอยู่ใกล้เคียงกัน คือถ้าเป็นตัว Seal 5 แท่นมันใหญ่มากเลยนะ first impression หรือว่าความรู้สึกแรกของเรา เฮ้ย แท่นมันใหญ่อะแปลว่าช่องเก็บของของมันอะจุดต่างๆอะนะ มันจะรู้สึกว่ามันอเนกประสงค์ มันอำนวยความสะดวก แต่สำหรับผมอะมันจะไม่ได้สะดวกถึงขนาดนั้นอะคือมันมีช่องวางจุกจิกก็จริงอะแต่ว่าในการวางของแต่ละอย่างคือมันวางได้แค่แบบอย่างละชิ้นหรือว่าทีละชิ้นอะอย่างเช่นแบบโทรศัพท์วางไว้อยู่ตรงนี้ กล่องแว่นไว้อยู่ที่นึงกระเป๋าตังค์ก็อาจจะวางไว้อีกที่นึงบางทีเราวางของซ้อนกันอะได้ แต่ถ้าสมมติเราขับอยู่แล้วบางจังหวะเราเข้าโค้ง หรือว่าถนนหรือว่าพื้นอาจจะไม่ได้เรียบมากนักบางทีมันอาจจะเซไปหรือว่ากระเด็นออกก็ได้ ส่วน Yaris Ativ พื้นที่ของเขามันจะจำกัดอยู่พอควร เพราะมันไม่ได้ใหญ่มากนัก สมมติถ้าเราวางขวดน้ำอยู่ตรงที่วางแก้วของเขาแล้วที่เหลือพื้นที่รวมๆอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ อันนี้ผมพูดถึงความสะดวกสบายเป็นหลักนะ ไม่ใช่แบบพื้นที่โดยรวมในการเก็บของในแต่ละจุดแล้วมารวมกันนะว่าสามารถจุของได้มากน้อยแค่ไหนนะ และสุดท้ายคือพื้นที่ท้ายรถ สมมติถ้าเราจะต้องเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างๆเอาตามตรงนะทั้ง 4 คันนี้เลยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Yaris จะเป็น Honda City Byd Seal 5 ก็ตาม MG3 ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าแน่นอนถ้าเราเปรียบเทียบแล้วว่าในบรรดา 4 คันนี้ MG3 จะเสียเปรียบนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากเป็นแฮชแบ็กถ้ารถเป็นแฮชแบ็กพื้นที่เก็บของด้านท้ายมันจะไม่ได้กว้างมากนักนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันสมมติถ้าเราชอบ MG3 อยู่และเราดูพื้นที่ด้านท้ายเป็นปัจจัยแล้วคือจริงๆสมมติถ้าเราไม่ได้ใช้พื้นที่แถวที่2เราก็สามารถพับได้เลยพื้นที่วางของก็จะเหลือเฟือเลยครับส่วน option ถ้าพูดกันตามตรงในแต่ละคันในแต่ละรุ่นก็มีให้มาประมาณนึงเลยนะ อยู่ที่ว่าเราเน้นระบบไหน หรือว่าเราแค่ดูภาพรวมว่าเอ้ยคันไหนให้ option มากที่สุดก็เอาตามตรงเลย ถ้าเราเน้นจุดนั้นน่ะ ก็มันจะมี Byd Seal 5 แล้วก็ Yaris Ativ อันเนี้ยคือสำหรับผมจะให้ option มาครบประมาณนึงเลย เยอะอยู่พอสมควร แต่ถ้าเราจะต้องชั่งน้ำหนักแล้วคือตัว Byd Seal 5 แน่นอนถ้าเป็นรถจากฝั่งประเทศจีนในแง่ของ option ในแง่ของระบบต่างๆหายห่วงคือมาครบแน่นอนเลย แต่ว่าสำหรับผมYaris Ativ ก็ใกล้เคียงพอควรถ้าไม่ได้เทียบเท่านะ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปเทียบ Honda City กับ MG3 คือระบบของเขาก็มีมาให้เยอะอย่างที่บอก แต่ว่ามันจะน้อยกว่านิดนึง ก็หลักๆเลยนะที่เราพูดถึงหลักๆเลยก็คือ Honda ก็จะนึกถึง Blind Spot นั่นเอง City จะยังไม่มี Blind Spot มา และ MG3 ก็น่าตกใจอยู่เหมือนกัน ผมสังเกตว่าเอ้ย มันก็ไม่มี Blind Spot มาให้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบ MG3 มันจะมีกล้อง 360 องศานะ แต่ว่า Honda City จะไม่มี Honda City จะมีแค่เฉพาะ Lane Watch แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเราเล็ง City อยู่จุดเด่นของเขาเลยคือ ถึงแม้ระบบของเขาอันนี้พูดถึงระบบนะ เขามีให้อาจจะไม่ได้เยอะมากนัก ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆแล้ว แต่ว่าการใช้งานของระบบต่างๆมันเสถียรและมันดี อย่างเช่น Honda Sensing ของเขาเซ็นเซอร์กะระยะต่างๆ ระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control เป็นต้น อันเนี้ยของเขาระบบมันเสถียรพอสมควรเลย ไม่ได้แปลว่าคันอื่นไม่ได้ดีนะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วว่า City สำหรับผมในแง่ของการใช้งานระบบมันจะดีกว่า แต่แน่นอนนี่คือพูดถึงณตอนนี้เท่านั้นนะ เพราะว่า Honda อันนี้ผมแค่พูดเผื่อไว้ ก็เอาตัว Accord นะครับ Blind Spot เข้ามาแล้ว แต่ว่าตัด Honda Lane Watch ออกไป ในอนาคตก็ไม่แน่ครับ City ก็อาจจะใช้สูตรนี้เหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องรอติดตามกันอีกทีว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเอง แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมแล้วในแง่ของการใช้งานผมว่า Yaris จะตอบโจทย์มากสุด เพราะว่า BYD Seal ถ้าเปรียบเทียบมันเยอะกว่าจริง แต่ว่ามันเยอะบางทีมันเยอะจนเกินไปบางทีมันแบบงงมันตื้อตื้อตื้อเซนเซอร์จีปาถะเยอะมากมายเลยนะ อันนี้แค่พูดไว้เป็นข้อสังเกตละกัน แต่ Yaris Ativ ที่ผมชอบก็คือมันจะมีกล้องบันทึกภาพไม่ใช่กล้อง 360 องศานะ แต่กล้องบันทึกภาพด้านหน้าครับ คือเนี้ยมันสำคัญเพราะว่าตอนนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราขับรถอะมันจะเกิดอะไรขึ้น การที่มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าไว้อะมันก็จะเป็นหลักฐานที่สำคัญ อันนี้คือมันจะมากับตัวรถเลย เราจะไม่ได้ต้องไปติดจากข้างนอกเพิ่มเติม คือมันเป็น detail เล็กๆแหละสำหรับผมนะ ผมก็พูดเสมอแหละ ตอนรีวิว Yaris หรือว่าตอนเปรียบเทียบอะไรกับ Yaris ก็ตามอ่ะผมจะชอบกล้องบันทึกภาพมากที่สุด เพราะว่ามันสำคัญจริงๆ ในแง่ของความปลอดภัยของเรา และถ้าเป็น MG3 อ่ะผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบในแต่ละจุดแล้วอ่ะมันจะมีรุ่นอื่นอ่ะที่ดีกว่า แต่จุดที่ MG3 อ่ะได้เปรียบเลยคือภาพโดยรวมอ่ะคือในเรื่องของราคา คุณไปเปรียบเทียบเลยที่ผมพูดไว้ก่อนหน้าเนี้ย MG3 อ่ะราคามันจะปังสุด และในขณะเดียวกันอ่ะมันจะเป็นแฮชแบ็กด้วย ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบแฮชแบ็กเป็นจริงเป็นจังกันเองเลยมันก็จะมีแค่ Honda City เท่านั้น เพราะ Yaris ก็อาจจะตัวแฮชแบ็กเขาไม่ได้ปังมากนักอะสำหรับผมนะ แล้วก็ Byd Seal 5 ก็ยังไม่มีแฮชแบ็กส่วนการขับขี่อ่ะทั้ง 4 คันมี character ที่น่าสนใจอยู่นะ คือทั้งหมดเนี่ยขอย้ำว่าเป็นไฮบริดทั้งหมดเลย แต่ว่าแค่ character ในการขับขี่จะแตกต่างกัน ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนละกัน กลุ่มแรกคือจะเป็น Yaris แล้วก็ City อันเนี้ยคือเขาจะโฟกัสในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นหลัก และตัวมอเตอร์จะมาคอย support เป็นบางช่วง คือ MG3 และ Seal 5 เขาจะเน้นตัวมอเตอร์เป็นหลัก และเครื่องยนต์มาคอย support ตามช่วง คือมันจะ cross กันหรือว่าสลับกันนั่นเองนะครับ ในแง่ของ 2 กลุ่มนี้ คือ feeling และความรู้สึกในการขับขี่ก็จะแตกต่างกัน แน่นอนว่าถ้าเป็น Yaris หรือว่า City ในกลุ่มนั้นคือมันจะรู้สึกว่ามันขับสนุก เสียงเครื่องมันก็จะมานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Seal 5 MG3 มันก็จะขับได้พริ้วเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันเสียงมันก็จะเงียบ ก็คือ feel เหมือนรถไฟฟ้านั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันมีเครื่องยนต์มาคอย support อย่างที่บอกไว้ อันนั้นคือในแง่ของความรู้สึกเป็นหลักนะ แต่ถ้าเราพูดถึงอัตราการเร่งหรือว่าความเร็วความแรงอะสมมุติถ้าเราต้องการแบบเหยียบปึ้งมาปั๊บเลยอันไหนอะแรงสุดก็แน่นอน BYD Seal 5 จะแรงที่สุดนะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Honda City เพราะว่ารอบของมันอะหรือว่าถ้าพูดถึงภาพรวมของการขับขี่อะ City อะจะเด่นในจุดนี้ และต่อมาสำหรับผมก็จะเป็นตัว Yaris แล้วก็ MG3 ซึ่งอันนี้คือจะใกล้เคียงกันนะครับ Yaris กับ MG3 character ของทั้ง 2 คันนี้มันจะไม่ได้แบบพุ่งจี๊ดจ๊าดไม่ได้แรงอะไรมากมายอยู่แล้ว อันนี้คือเป็น character ของเขา อันนี้ไม่ได้แปลว่าดีหรือว่าไม่ดี อันนี้แค่เปรียบเทียบในแง่ของลักษณะของการใช้งานหรือว่า character ของรถของทั้ง 4 คันนี้เลยว่า เป็นอย่างไร แต่ทั้ง 4 คันนี้มันไม่ได้ช้า มันไม่ได้อืดเลยนะ อันนี้แค่บอกไว้ว่าถ้าเราแค่แรงในแง่ของความแรงหรือว่าความเร็วอะสมมติถ้าเราจะต้องไล่ตามลำดับอะมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเอาตามตรงอะคือถ้าเราพูดถึง Toyota Yaris ตัว Hybrid เนี่ย คือบอกได้เลยว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับแค่ Toyota Yaris ตัวปกติอะมันแตกต่างกันโดยประมาณหนึ่งเลย ซึ่งรอบความเร็วความแรงมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนมันมีการพัฒนามาประมาณหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้คือเผื่อท่านใดที่โฟกัสตัว Toyota Yaris เป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีคันไหนที่แรงเกินไปจนเอาไม่อยู่นะ อันนี้คืออยู่ใน rank หรือว่าในเลเวลที่ดีเลย แต่ถ้าเราดูตัวรอบอะครับของแต่ละคัน แน่นอนว่า Seal 5 MG3 อ่ะมันจะตอบสนองเร็วกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเน้นมอเตอร์เป็นหลัก มันจะไม่ได้ต้องรอรอบเหมือนตัวเครื่องยนต์ City ก็จะตามลำดับมา คือมันไม่ได้แบบต้องรอนานขนาดนั้น แต่เนื่องจากมันเน้นเครื่องยนต์มันก็จะใช้เวลานิดนึง แล้วก็ Yaris ก็จะอยู่ต่ำกว่า City อีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือไล่ตามลำดับในแง่ของรอบเวลาเราเหยียบคันเร่งนั่นเองนะ ส่วน handling การควบคุมอ่ะผมจะชอบตัว Yaris Ativ โดยเฉพาะตัว GR Sport เนี่ยคือใช้ได้เลย มันจะหนักนิดนึง แต่ว่า grip การหักการเข้าโค้งจิปาถะคือดีมากดีมากๆเลย แล้วต่อมาก็จะเป็น Honda City อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของเขาอยู่เหมือนกัน City จุดเด่นอ่ะคือมันจะเรื่องของตัวเครื่องยนต์การขับขี่ feeling การขับขี่แล้วก็พวงมาลัยอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย ต่อมาก็ถ้าเอาตามตรงนะ ตัว Seal 5 กับ MG3 อ่ะมันจะไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น แต่ถ้าให้เลือกอ่ะผมว่าตัว Seal 5 พวงมาลัยการควบคุมมันจะดีกว่าตัว MG3 นะ อันนี้คือไล่ตามลำดับเลยความคมการควบคุมความกระชับก็ตาม ส่วนช่วงล่างการเกาะถนนก็จริงๆ ก็ลำดับก็จะใกล้เคียงกันเลยนะ จากการควบคุมพวงมาลัยก็เหมือนกันเลย Yaris ตัว GR นะ Honda City Seal 5 แล้วก็ MG3 ก็สูตรเหมือนกันเลยกับการควบคุมพวงมาลัย feeling คล้ายๆกันเลยนะครับลำดับ ranking นะ แต่ถ้าเป็นตัว Yaris Ativ ตัวเริ่มต้นตัว Premium อ่ะมันจะต่ำกว่า Honda City นิดหนึ่งสำหรับผม อันนี้เพราะว่า 2 รุ่นย่อยเนี่ยอันนี้คือต้องพูดเลยเพราะว่ามันแตกต่างกันคนละระดับเลยนะ รุ่นย่อยของ Yaris Ativ Hybrid นะครับ ส่วนเบาะมันจะแบ่ง character อยู่นิดนึง คือมันจะเน้น comfort หรือมันจะเทไปทางสปอร์ตนิดนึง คือถ้าเราไปสาย comfort แบบสบายๆ ชิลๆอ่ะก็จะมีตัว Seal 5 แล้วก็ตัว MG3 แล้วก็ตัว Yaris ที่เป็นตัวพรีเมียมด้วย แต่ถ้าเราเน้นสปอร์ตหน่อยให้มันแบบกระชับอะเวลาเราแบบเข้าโค้ง เวลาเราเลี้ยวอะไรแบบเนี้ยและตัวเราแบบไม่ได้โยนตามไปหรือเอียงตามไปด้วยอะก็คือจะไปสายสปอร์ตนิดนึงก็คือตัว GR ของ Yaris แล้วก็ Honda City อันนี้คือผมไล่ตามลำดับไปเลย การเก็บเสียงอ่ะต่อไปก็ถ้าผม rank นะ ผมว่า Byd Seal 5 เก็บเสียงได้ดี เผลอๆดีที่สุดเลย รองลงมาอันนี้คือจะใกล้เคียงกันเลย คือ MG3 แล้วก็ Yaris Ativ แล้วก็ Honda City ผมว่า 3 คันนี้เก็บเสียงได้อยู่ใน rank เดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าเสียงรบกวนต่างๆอ่ะมันจะเข้ามาจากทางไหน อย่างเช่นบางคันมันอาจจะมาจากพื้นถนนตัวยาง หรือบางคันก็จะมาจากเสียงลม หรือบางคันก็จะมาจากเสียงรบกวน อย่างเช่นเสียงเครื่องยนต์ของคันอื่น เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงแตรอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเราเน้นน้ำหนักพวงมาลัยเลยอ่ะ คือทั้ง 4 คันเนี้ยมันจะอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลย เว้นแต่ตัว GR Sport ของ Yaris อันเนี้ยมันจะหนักกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไว้ว่าคือตัว GR มันจะ firm มันจะคมกริบอะการเข้าโค้งการควบคุมอ่ะมันดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ว่ามันอาจจะมีแค่น้ำหนักที่เพิ่มเข้ามานิดนึง สมมติถ้าเราเน้นจุดนี้เป็นหลัก ส่วนอัตราสิ้นเปลืองอ่ะต้องคำนึงด้วยนะว่าที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้คือ City Yaris และ MG3 อ่ะมันจะเป็น Hybrid แต่ว่า Seal 5 มันเป็น Plug-in Hybrid ถ้าเราดูเต็ม capacity หรือว่าประสิทธิภาพของแต่ละคันเลยอ่ะคือ Byd Seal 5 มันจะประหยัดที่สุด เพราะว่ามันสามารถชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปได้ คือสมมติถ้าเราขับอยู่ในเมือง หรือว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ขับระยะไกลถึงขนาดนั้นอะเราชาร์จแบตเต็ม เราใช้โหมด EV ขับไฟฟ้าเพียวๆล้วนๆเลย เราก็แทบจะไม่ได้กินน้ำมันเลย ซึ่งถ้าดูค่าเฉลี่ยแล้วมันก็จะประหยัดน้ำมัน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะสมมติถ้าเราไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มของ Byd Seal 5 หรือว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือน้อยอย่างเช่นนะต่ำกว่า 25% อันนี้คือตัวอย่างก่อน คือมันจะกินน้ำมันประมาณหนึ่งเลย เยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าตัว Seal 5 มันจะเน้นว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25% อ่ะ มันจะใช้โหมด Regenerate หรือว่าโหมดชาร์จที่จะเอาพลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะจากน้ำมันพลังงานที่เสียไปอ่ะ เอากลับเข้าสู่แบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เกิน 25% ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะ มันก็จะกินน้ำมันเยอะประมาณหนึ่งเลยแต่สมมติอ่ะแบตเตอรี่ของเราอ่ะเหลือแบบ 50% ยกตัวอย่างนะ และเราขับไม่ได้ไกล อาจจะเหลือแบบ 40-30% หลังจากนั้นหลังจากการใช้งานของเราอ่ะ อันนั้นอ่ะมันก็จะประหยัดเพราะว่าอย่างที่บอกเกณฑ์ของมันอ่ะมันยังไม่ได้อยู่ต่ำกว่า 25% แต่ว่าเราจะต้องขยันชาร์จนะ เพราะว่าสมมติเราเดินทางไปทำงานอยู่ทุกวัน หรือว่าเราเดินทางไปต่างจังหวัดสมมตินะ เราก็ต้องชาร์จอยู่เรื่อยๆ เอาแบบนั้นเลยละกันนะครับ แล้วก็มันจะไม่ได้มีเป็นแบบ DC นะ มันจะมีแบบ AC อย่างเดียว ซึ่งมันก็จะใช้เวลาชาร์จนานพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะได้เต็ม แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้า 100% ไง แบตเตอรี่มันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้น มันก็จะไม่ได้ใช้เวลานานเมื่อเทียบกับที่เป็นแบตใหญ่เบลอเทอร์ แต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเมื่อคุณเทียบแล้วกับการชาร์จแบบ fast charge ซึ่งตัว Seal 5 คันนี้ยังไม่มีให้นั่นเอง อันนี้คือเน้นแค่ตัว Seal 5 เป็นหลักเพื่อจะได้เห็นภาพแล้วกันนะ แต่ถ้าเราพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองโดยรวมแล้วอะ คือถ้าแรงตามลำดับอะคือตัว Yaris อะจะประหยัดมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็น Honda City แล้วก็ต่อด้วย MG3 ตามลำดับ แต่ทั้งหมดแล้วมันอยู่ที่การขับขี่ของเราด้วย สมมติถ้าเราเป็นคนที่ขับประหยัดจริงๆ และเราชอบ MG3 ถึงแม้โอเคตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ประหยัดที่สุด แต่ภาพโดยรวมการใช้งานมันก็จะประหยัดประมาณหนึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดเมื่อเปรียบเทียบกับคันอื่นอยู่แล้ว คือทั้งหมดมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วย อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบการใช้งานของแต่ละจุดของแต่ละรุ่นนะว่าคันไหนเด่นในจุดไหน แต่ก็ต้องคำนึงด้วยนะสมมติยกตัวอย่างอย่าง MG3 อ่ะผมเปรียบเทียบแล้วมันอาจจะไม่ได้เด่นที่สุดในแต่ละจุดนะแต่ว่าในเรื่องของราคามันแตกต่างกันประมาณหนึ่งเลยนะ สมมติเรามาอ้างอิงอ่ะแล้วเราเปรียบเทียบกับที่ผมพูดไว้อีก3คันอ่ะคือ MG3 อ่ะมันจะถูกกว่าประมาณ 100,000 บาทเลยนะ และณตอนนี้ที่ผมบอกไว้อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะมีโปรโมชั่นมันจะมีส่วนลดมากน้อยแค่ไหน คือเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเนาะสมมติเราเน้นรถที่ดีกว่าอ่ะราคามันก็อาจจะสูงกว่านิดนึงนะ ถ้าเราตั้งคำถามว่าแบบเอ้ยนอกจาก MG3 อ่ะมันจะมีคันไหนที่จะลดราคาหรือจัดโปรโมชั่นอีกหรือเปล่า ก็เอาตามตรงโอกาสที่สูงสุดก็ BYD เทรนด์ของเขามาเยอะอยู่พอควร แล้วก็ต่อมา Honda City ก็มีโปรโมชั่นอยู่บ้าง แต่ถ้าพูดตามตรงอ่ะ Yaris อะง่ายๆเลยเพราะว่ายากครับในแง่ของโปรโมชั่นนะ เพราะว่าถ้าคุณดูยอดจองยอดขายของคันเนี้ยคือมันปังมาก มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลด มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องจัดโปรโมชั่นอะไรถึงขนาดนั้นเลย แต่อันนี้ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องศูนย์บริการหลังการขายอะไหล่ด้วยนะ ถ้าเราเน้นในเรื่องของศูนย์นะแน่นอนว่าพวกญี่ปุ่นนะครับ Toyota Honda อันเนี้ยคือมันจะมั่นคงมากสุด MG อ่ะถือว่าพักหลังก็เริ่มดีขึ้น เพราะว่าเอาตามตรง MG ก็อยู่ที่ตลาดประเทศไทย หรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยนานพอสมควรแล้ว และถือว่าเป็นแบรนด์จีนแรกที่มาอยู่ที่ประเทศไทยก็ว่าได้ ส่วน BYD อ่ะคือมันจะรออะไหล่นานอยู่พอสมควรนะครับ จากที่ feedback ที่ได้รับกลับมานะ อันนี้อาจจะต้องคำนึงด้วยละกัน เพราะว่าสมมติถ้ารถของเราอ่ะมันอาจจะมีปัญหาแบบจุกจิกอะซึ่งโดยปกติมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานมากนักอะแต่เวลาเราเข้าศูนย์อะบางทีมันอาจจะต้องรอนานกว่าที่คิดก็ได้นะ แล้วก็ในเรื่องของความเสถียรด้วยเป็นต้นบางทีมันก็อาจจะไม่ได้แบบปังถึงขนาดนั้นนี่แค่เปรียบเทียบของ BYD กับ MG นะ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักในเรื่องของราคาด้วยอย่างที่บอกไว้มันมองได้2ด้านว่าเราเทไปจุดไหนหรือว่าไปทางไหนก็ตามนะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะครับ ผมสรุปแบบโดยประมาณนะครับของ 4 คันนี้ว่าถ้าเราเปรียบเทียบและเรากำลังตัดสินใจอยู่เราจะเลือกคันไหนมันมีองค์ประกอบที่จะต้องพิจารณาแล้วก็เป็นข้อคิดต่างๆ มากมาย ถ้าคุณผู้ชมนะอยากจะดูการรีวิวแบบเห็นคันจริง ที่ผมเปรียบเทียบการใช้งานเป๊ะๆปังๆไปเลย ผมก็ได้รีวิวไว้หมดแล้วนะ อย่างเช่นToyota Yaris เปรียบเทียบกับ Honda City ก็มีการรีวิว Byd Seal 5 ก็มีการรีวิว MG3 ก็มีเหมือนกันอันนั้นขับไปที่เชียงใหม่เลย คือแบบมีหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดสงสัยในจุดต่างๆเพิ่มเติมนะ หรือว่าในขณะเดียวกันมีจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ วันนี้ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ